สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆ มากินก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูแดงลูกชิ้นน้ำใสนะคะ เจ้านี้ก็ถือว่าอร่อยมากนะคะใน ย่านในเมืองจังหวัดพะเยานะคะ มีอยู่ เจ้านี้อยู่ตรงหลังตลาดนะคะ ทางลงไปศาลหลักเมืองนะคะ นี่จำชื่อร้านไม่ได้ <laughs> จำชื่อร้านไม่ได้ทุกคน คือ พี่ Kafae จะชอบกินก๋วยเตี๋ยวโบราณมากเลยนะคะสูตรแบบว่าน้ำใสใส่ ลูกชิ้นหมูแดงแบบนี้นะคะทุกคนแต่เขาขายหลายหลายอย่างนะไม่หลายเมนูนะคะไม่ใช่เฉพาะเมนู น้ำใสนะมีต้มยำมีเกี๊ยวมีอะไรนะคะ เจ้านี้ก็ มื้อเที่ยงอันนี้ก็จะเป็นมื้อเที่ยงของพี่ Kafae วันนี้นะคะ ก็คืออยากจะเล่าว่าทุกคนตอนแรกก็ สั่ง เส้นใหญ่น้ำใสหมูแดงลูกชิ้นนะคะ ทีนี้ คนขายก็ถามว่าพิเศษหรือธรรมดาคะธรรมดาค่ะ <laughs> พอไปนั่งที่โต๊ะนั่งไปนั่งมารอนานนะคะ เพราะว่าคนเยอะนะเขาสั่งกลับบ้านด้วยสั่งทานที่ร้านด้วยนะคะ ทีนี้ นั่งไปนั่งไปนั่งมาก็ เปลี่ยนใจนะคะทุกคนเปลี่ยนใจบอกว่า เอาพิเศษแล้วกันรอนานหิวมาก <laughs> เอาพิเศษแล้วกันนะคะโหทุกคนมาเต็มชามแบบที่เห็นเลยนะคะ ผลสุดท้ายก็คือว่ากินไม่หมดกินไม่หมดไม่ใช่ไม่อร่อยนะ อร่อยค่ะ ทีนี้ก็ จะขอเขากลับบ้านก็น่าเกลียดที่เหลือ <laughs> ถ้าไม่น่าเกลียดจะบอกว่าอันนี้พี่ห่อกลับไปกินที่บ้านได้ไหม <laughs> ก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบว่ากลัวแบบแม่ค้าอะไรตอนแรกก็ธรรมดาก็สั่งธรรมดาก็โอเคอยู่แล้วนะกินพอดีหมดพอดีนี่สั่งพิเศษแล้วกินไม่หมด ก็เลยกลัวแม่ค้าไอ้นี่นะคะทุกคนก็เลยแบบว่าโซยโซยใหญ่เลยนะคะ <laughs> โซยให้หมดชามนะคะ <laughs> คือจริงๆแล้วมันอร่อยแต่ว่าพี่ Kafae เป็นคนกินได้ ไม่ครั้งละไม่เยอะนะคะทุกคน คือมันชามใหญ่พิเศษชามใหญ่มาก50 บาทนะคะ นี่ <laughs> กินไปตั้งนานแล้วนะ ยังไม่พองชามเลยนะคะทุกคน ชามใหญ่นะคะ สดน้ำสั่งน้ำใสเขาก็จะมีเครื่องปรุงให้เราเนาะมีถั่วหยาบๆนะคะ ถั่วที่เขา ตำแล้วแบบหยาบๆนะคะ มีพริกแล้วก็มีน้ำ อะไรนะเขาเรียกน้ำพริก น้ำพริกนะคะ ของทางเหนือเขาจะใช้น้ำพริกแบบน้ำสีแดงๆเนาะใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะมีพริกป่นอะไรน้ำส้มนะคะ น้ำพริกน้ำส้มนะคะ น้ำตาลทรายก็แล้วแต่เราจะปรุงนะคะ อันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็เริ่มใส่เริ่มจะอิ่มแล้วนะ โหกว่าจะกินจริงๆแล้วกว่าจะกินชามนี้เสร็จก็หลายนาทีอยู่นะคะทุกคน พี่ Kafae เป็นคนกินช้านะคะอันนี้ในคลิปนี้ก็ตัดออกแล้วนะคะ ทุกคนตัดออกไปบ้างแล้วนะคะ จริงๆแล้วเป็นประมาณ 10 นาทีอะทุกคนนั่งกินอยู่ประมาณ 10 นาทีอะ เฉพาะนั่งกินนะคะ กินไปถ่ายไปนะคะทุกคน ตาก็เลิกลักมองโน้น <laughs> มองหาพัดลม คือเขาเย็นกันเขาไม่เปิดพัดลมแล้วก็เริ่มร้อนแล้วทีนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะกินก๋วยเตี๋ยวเริ่มร้อนเริ่มสายหาพัดลมนะคะทุกคนอาจจะเปิดก็เห็นเพื่อนไม่เปิดเราก็เลยทนนั่งร้อนๆไปเนี่ยที่มองประหลับประเหลือกอย่างนี้คือมองหาพัดลมนะคะจะเปิดพัดลมนะ แต่เกรงใจข้างๆนะ <laughs> อร่อยมากนะคะทุกคน แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวอีกที่หนึ่งที่พี่ Kafae ชอบกินนะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ อยู่ตรงเยื้องๆกับ หน้า โรงพยาบาลพะเยาเนาะ หรือว่าตรงโรงเรียนพยาบาลนะน่าจะตรงเยื้องกับโรงเรียนพยาบาลนะเจ้านั้นก็พี่ Kafae ชอบกินนะเขามีมะระหั่นซอยๆให้เรานะคะตรงนั้นก็อร่อยเหมือนกันนะชอบกินนะคะ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ นะคะ อีกที่หนึ่งก็อยู่โซน มีอยู่2ที่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟที่พี่ Kafae ชอบกินที่อร่อยๆเนาะ มีตรง แถว แขวงการทางนะคะแล้วก็ตรง ในเมืองนะคะ ร้านเย็นตาโฟนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะที่อร่อย ใกล้จะอิ่มแล้วทุกคน คลิปนี้ก็ตัดต่อแล้วก็เหลือประมาณ6นาทีนะคะก็ สุดท้ายนะคะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมในคลิป พากินก๋วยเตี๋ยวโบราณ น้ำใสหมูแดงลูกชิ้นของพี่ Kafae นะคะ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ นี่อร่อยมากนะคะทุกคนแล้วจะบอกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากเป็นเส้นแบบว่า เป็นเส้นแบบ เส้น เขาเรียกเส้นอะไรอ่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวใหญ่เนาะเส้นก๋วยเตี๋ยวขนาดกลางๆนะคะไม่ใช่เส้นเล็กนะแต่เป็นเส้นใหญ่เลยล่ะ ที่อร่อย